เข้ามาแล้วครับกับรถเก๋งอีโก้คาร์ครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดานครับกับราคาผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย ครับกับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง GLX ครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆสวยๆนะครับไฟด้านหน้าครับรุ่นนี้ได้เป็นงานไฟครับหลอดลูกแก้วมีงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับมาพร้อมกับงานล้อแม็กสิบห้านิ้วเดิมโรงงานครับเส้นสายงานด้านข้างงานบอดี้เดิมๆครับกระจกมองข้างเป็นงานปรับไฟฟ้านะครับมีไฟแล้วพร้อมครับแผงประตูด้านหน้ามาพร้อมระบบของตัวครับ Smart Entry ครับหน้าเดิมนะครับท้ายเดิมครับคันนี้รับประกันโครงสร้างครับไม่มีพลิกคว่ำครับจมน้ำชนหนักหรือกอไม้นะครับภายในนะครับมาพร้อมกับงานนะครับเบาะผ้าคลุมโทนดำนะครับด้านในสะอาดสะอ้านครับสวยงามครับพร้อมตามสไตล์สี่ประตูกว้างขวางครับกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น นะครับพวงมาลัย multifunction ครับมีปุ่ม engine start stop ให้พร้อมครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปครับออกคนเดียวจบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจครับห้ามพลาดรับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวดูให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับช่องที่เป็นส่วนรวมของตัวรถเก๋งคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้เราอยู่ที่โกดังสามครับของทางสาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ด้านหน้านะครับเราเป็นรถเก๋งครับอีโก้คาร์ครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดานครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย ครับต่อสัญญากับคันนี้ครับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง GLX ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้มาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆสวยๆครับกับงานเจ้าของแค่เดียวนะครับ ไฟด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟครับที่เป็นหลอดลูกแก้วนะครับมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วครับจด้านหน้าครับมาพร้อมกับจด้านหน้าครับโครเมียมครับสี่ชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Suzuki ให้แล้วนะครับไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับของตัวเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ เค สิบสอง บี ครับพร้อมกับขุมแรงม้าครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับรายละเอียดตัวด้านข้างครับมาพร้อมกับงานล้อแม็กสิบห้า นิ้วเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ของตัวปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นให้นะครับให้ดูสภาพแม็กครับสภาพเดิมสวยๆมาพร้อมกับงานเบรกดิสด้านหน้านะครับโช้คด้านหน้านะครับแห้งเดิมนะครับจากโรงงานครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับหรือรอยการดัดแปลงของตัวโช้คด้านหน้ามาร์คสีแต้มสีอยู่ครบครับซุ้มล้อพลาสติกครับการยึดติดของตัวหมุดยังอยู่ครับชัดเจนนะครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับเส้นสายด้านข้างครับงานบอดี้เดิมๆนะครับคันนี้พาพร้อมกระจกด้านหน้าครับแท้เดิมโรงงานนะครับภาษีพรบเราดูแลต่อให้ถึงปีหน้านะครับ กระจกข้างรุ่นนี้ครับมาพร้อมกระจกข้างเป็นงานปรับไฟฟ้านะครับมีไฟให้แล้วนะครับประตูด้านหน้ามาพร้อมระบบของตัวครับ Smart Entry นะครับรุ่นตัว GLX ครับรุ่นนี้เป็นตัวรองท็อปครับภายในนะครับคุมโทนด้วยงานครับสีดำครับได้งานเบาะผ้าครับด้านในครับสวยงามเลยตามสไตล์ครับสี่ประตูกว้างขวางครับนี้ ให้ดูโครงสร้างครับของตัวงานด้านหน้านะครับโครงสร้างนะครับมาร์คสีแต้มสีตามพน็อตนะครับไม่มีริ้วรอยของการถอดหรือการขังของตองงานชุดประแจงครับงานเสาเอนะครับสปอตอาร์มครับกลมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีการตัดต่อการเชื่อมต่อครับหรือรอยครับการชนโครงสร้างของตัวงานด้านข้างนะครับเป็นยนต์ของเราเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีครับรถของเราทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพครับวารันตีโครงสร้างครับถ้าลูกค้ารับรถไปครับเจอรถพลิกคว่ำครับจมน้ำชนหนักครับทางเราครับรับซื้อคืนครับเต็มจำนวนครับแผงประตูด้านหน้านะครับ มาพร้อมระบบของตัวแผงประตูด้านข้างที่เป็นงานพลาสติกนะครับมีวัสดุ soft touch ด้านข้างให้แล้วนะครับด้านจับงานประตูนะครับเป็นงานโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกให้แล้วที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้ครับให้ดูแผงประตูด้านข้างนะครับงานนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับงานเดิมๆนะครับรอยสปอตเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับงานเสาบีฝั่งซ้ายนะครับด้านข้างครับ nameplate ยังอยู่ครบครับชัดเจนนะครับคันนี้แผงประตูด้านหลังนะครับเดิมๆสวยๆนะครับด้านหลังคันนี้นะครับให้ดูนะครับคันนี้เราทำการปรับสภาพครับรถเพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการลุกรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับเดี๋ยวทำการปรับสภาพแต่ให้ดูโครงสร้างภายในนะครับ งานตัวบอดี้เดิมๆรอยสปอตเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆครับให้ดูสีทางมะพร้าวนะครับเดิมๆนะครับ เราทำการปรับรายละเอียดของตรงงานเบาะนะครับด้านหลังแก้ไขนะครับ ตรงนี้ให้ พนักพิงด้านข้างนะครับ มีที่พักแขนให้พร้อมนะครับ พร้อมกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับ พร้อมกับบัตรโจด้านหน้าครับสองฝั่งครับ งาน headroom ครับเดิมๆนะครับไฟคอนโซลมีให้ด้ามจับมีให้นะครับ ให้ดู mark สีแต้มสีนะครับของตัวงานด้านหน้านะครับ mark สีผิวครบแผงประตูเดิมๆสวยๆครับปุ่มล็อกเด็กมีให้พร้อมแล้วนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับการเบรกดำนะครับแบกด้านหลังเดิมๆสวยๆยางผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ๆให้นะครับคันนี้รองรับน้ำมันนะครับที่เป็นแก๊สโซฮอล์ครับเก้าสิบเอ็ดครับเก้าสิบห้าครับรองรับพอตัว อี สิบให้แล้วครับงานด้านท้ายนะครับ งานเดิมๆนะครับคันนี้นะครับ ให้ดูนะครับกินงานด้านท้าย งานโครเมียมมีงานไฟเบรกที่สามให้พร้อมนะครับและด้านและด้านของลูกค้าครับหมื่นสองพัน ขึ้นไปออกเดียวจบครับไม่ต้องดาวนะครับไม่ต้องค้ำครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับด้านหลังมีงานไฟไทยทับทิมให้นะครับ รายละเอียดของตัวงานด้านข้างครับการเส้นสายครับงานบอดี้นะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมทำการเปิดให้ดูงานด้านหลังนะครับ ของตัวนะครับ งานฝาท้ายนะครับ งานฝาท้ายนะครับเดิมๆนะครับ ให้ดูงานฝาท้ายนะครับรอยหัวน็อต ไม่มีรอยขยับนะครับ หรือการขังของงานชุดประแจนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ห้องโดยสารเก็บของด้านหลังฝาท้ายนะครับห้องขวางขนของสัมภาระครับเป่าเดินทางได้ สองถึงสาม ใบเลยนะครับ ด้านหลังรุ่นใหม่ๆครับเขาจะมากับชุดปะยางให้พร้อมนะครับ เป็นชุดประแจแม่แรงนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับ งานเดิมๆนะครับ งานด้านท้าย งานเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับตั้งฝั่งขวา แล้วก็งานฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับกุญแจนะครับคันนี้นะครับ ได้กุญแจนะครับที่เป็นกุญแจงานครับของตัวนะครับกุญแจ keyless ให้แล้วนะครับ สามารถทำการเปิดนะครับฝาท้ายได้โดยผ่านทางกุญแจนะครับรีโมทนะครับหรือสามารถทำการเปิดจากงานฝาท้ายได้นะครับ งาน manual หรือเปิดทางด้านข้างของตัวเบาะบุคคลนะครับที่ขับได้นะครับเส้นสายงานข้างบอดี้เดิมนะครับแม็กไม่มีปลอชุดบาทนะครับ ซุ้มล้อพลาสติกเดิมๆนะครับสวยๆครับกับรถอีโก้คาร์สุดประหยัดสี่ประตูข้างขวางนะครับสไตล์ซีดานครับกับราคาผ่อนเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย เท่านั้นครับรายได้ หมื่นสองพัน ขึ้นไปครับออกคนเดียวจบครับไม่มีเครดิตครับคันนี้สามารถออกรถได้นะครับ โครงสร้างครับแผงประตูด้านข้างนะครับให้ดูรอยสปอตเป็นอาร์ค แผงประตูนะครับเดิมๆนะครับรถไม่มีการชนโครงสร้างนะครับพลิกคว่ำนะครับจมน้ำนะครับหรือชนหนักนะครับ งานเสาซีบอดี้เดิมๆนะครับ ให้ดูนะครับรอยหัวน็อตนะครับไม่มีรอยการขยับหรือการขันของตรงงานชุดประแจมาร์คสีแต้มสีอยู่ครบนะครับเหมือนเดิมนะครับ แผงประตูด้านหน้าครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับระบบของตัว Smart Entry มีให้แล้ว แม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานนะครับยางผมทำการเปลี่ยนยางเปลี่ยนยางบีใหม่ให้นะครับโช้คแห้งเดิมโรงงานซุ้มล้อพลาสติกนะครับ การยึดติดของตัวหมดครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิมนะครับภายในนะครับ เบาะคนขับนะครับได้เบาะปรับเป็นโน้ตหกทิศทางครับงานเสา A ครับหัวน็อตเดิมๆนะครับ ผมต้องการแกะให้ดูสปอยสปอตเป็นอาร์คโครงสร้างแผงประตูด้านหน้านะครับ กลมๆนะครับเดิมๆนะครับ รุ่นของตัว จี แอล เอ็กซ์ ครับมาพร้อมกับปุ่มของตัว Engine Start Stop ให้พร้อมครับพวงมาลัยสามก้าน Multi Function Airbag คู่หน้ามีให้พร้อมนะครับ เบาะครับตึงๆสวยๆเลยนะครับได้งานเบาะผ้านะครับนั่งสบายเลยคันนี้ครับข้อดีเบาะผ้านะครับจะไม่เหมือนงานเบาะหนังครับกรณีที่ตากแดดครับจะไม่ร้อนนะครับคันนี้ ขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูงานเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ครับรอบเครื่องนิ่งๆปกติเลยนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับให้คอนโซลด้านหน้าตัดด้วยงาน trim ลายสีเทาเดิมๆสวยๆมาพร้อมกับหน้าจอของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน โลไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เฉลี่ยเจ็ดปีใช้งานเพียงแค่ ห้าพัน กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับคอนโซลด้านหน้าครับมาพร้อมกับระบบของตัวเครื่องเล่น ซี ดี สอง ดีเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับได้งานที่เป็นระบบของตัวแอร์นะครับออโต้ให้แล้วนะครับคันนี้ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำพอร์ต power ครับมีให้หนึ่งพอร์ตมาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น ซี วี ที นะครับเบรกมือมือเมื่อเป็นนวดใช้งานง่ายนะครับ เกณฑ์ชักด้านข้างนะครับมีให้ภาษีพรบเราดูแลต่อให้ครับ นะครับกับรถคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Suzuki Ciaz คันนี้ครับกับงานเจ้าของแค่เดียวนะครับคันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับแผงบังแดดนะครับมีกระจกให้บุคคลที่นั่งด้านข้างให้พร้อมนะครับไฟคอนโซลนะครับตรงกลางมีให้สองจุดนะครับแผงบังแดดบาร์บุคคลที่ขับมีกระจกให้กระจกบนหลังเป็นงานตัดแสง manual นะครับเดี๋ยวผมทำการติดตั้งแถมกล้องด้านหน้าครับให้ทางลูกค้าไปด้วยนะครับที่พักแขนตรงกลางครับมีให้มาพร้อมกับงานหนังหุ้มให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปครับออกคนเดียวจบครับไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำนะครับไม่ต้องใช้เงินรถครับฟรีดาวผ่อนเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับตลอดสัญญาสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทยนต์หรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ครับกับทางผมได้เลยนะครับเซลเมงที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ครับหนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สามครับหรือแอดไลน์หาผมตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ เรามีบริการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์นะครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับแล้วแถมฟรีครับบริการบิวสมาร์ทชาร์จฉุกเฉินให้ลูกค้าหนึ่งปีครับทุกที่ของลูกค้านะครับสามารถออกรถได้ครับลูกค้านะครับ ที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้นะครับหรือไม่มีเครดิตครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมครับและดูรายละเอียดของตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับมาต่อกันครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับเบนซินครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรครับสุดประหยัดครับรหัสเครื่องครับ เค สิบสอง บี นะครับพร้อมกับขุมแรงม้าครับอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้าครับรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับรอบเครื่องเดินนิ่งๆปกตินะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องครับหรือกระดัดแปลงส่วนตรงงานเครื่องยนต์นะครับรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติของการติดแก๊สมานะครับให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงนะครับไม่มีริ้วรอยของการถอดงานฝากระโปรงตะเข็บซิลิโคนงานด้านข้างครับงานเดิมๆนะครับรอยรูเจาะกลมๆเดิมๆสวยๆนะครับฉนวนความร้อนนะครับด้านหน้ามีผมทำการแก้อะไรของตัวงานฉนวนกันความร้อนด้านหน้าให้นะครับงานฝั่งขวาเหรียญสันโคนหัวน็อตเดิมๆนะครับสวยๆครับงานเบ้าโช้คนะครับซีลทางมะพร้าวรอยสปอตเวทอาร์คเดิมๆครับเลขเต็มเพจของตัวเลขตัวถังมีให้ระบบชุดเบรกครับ เอ บี เอส ครับมีให้พร้อมนะครับเดี๋ยวให้ดูงานฝั่งขวานะครับซีลทางมะพร้าวนะครับงานเดิมๆนะครับรอยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบชัดเจนนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ซี ให้แบตเตอรี่เกินหนึ่งปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์นะครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบครับเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับหนึ่งเดือนครับเกี่ยวกับระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและกับแบตเตอรี่ครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับรถเก๋ง Eco Car ครับสุดประหยัดครับสี่ประตูกว้างขวางครับสไตล์ซีดานนะครับกับ Suzuki Ciaz ครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น ครับกับราคารถอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับรายได้ลูกค้า หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปครับออกคนเดียวจบครับไม่ต้องดาวน์ครับไม่ต้องค้ำนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับเรามีบริการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งสไลด์ให้ครับให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเราแถมฟรีครับบริการหรือสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับฝากด้วยครับกดไลค์แชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองนะครับ อี พี หน้านะครับเรามีรถเก๋งคัดเกรดคุณภาพครับสภาพเป็นสวยๆครับเราจะนำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ